หากเราตีความ 112 ให้รวมถึงพระมหากษัตริย์ในอดีตได้เนี่ย องค์ประกอบความผิดตาม 112 จะไม่แน่นอนไม่ชัดเจนเลยครับ เราจะไม่รู้เลยครับว่าขอบเขตของคำว่าพระมหากษัตริย์ใน 112 จะไปจบที่ไหน เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นคอมเมนต์วิ่งมาเร็วๆเนี่ยให้ถอยรวมไปถึงพระเจ้าอู่ทองเลยไหมหมอท่านยังถอยไปถึงพระเจ้าอู่ทองนะไม่รู้จะถอยไปถึงพ่อขุนรามไหมพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ไหมแล้วประเทศไทยตั้งวันไหนไม่รู้วันไหนที่เราจะถือว่าประเทศไทยตั้งเป็นทางการก็ไม่รู้ถูกไหมเราจะหาได้ไงว่าพระมหากษัตริย์องค์แรกของไทยวันไหนที่ตั้งเป็นทางการเนี่ยไม่รู้เลยอยุธยาเนี่ยสมัยนั้นเวลารบกับพม่าเราก็เรียกว่าอาณาจักรอโยธยารบกับหงสาวดีเนาะเมื่อตอนนั้นก็ยังไม่เป็นประเทศไทยนะขอบเขตไม่ชัดแบบเนี้ยว่ารวมถึงพระมหากษัตริย์ในอดีตองค์ไหนบ้างเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องเรียนหนังสือกันแล้วครับประวัติศาสตร์ไม่ต้องเรียนแล้วฮะไม่ว่าจะฝ่าย Royalist เขียนหรือฝ่ายวิพากษ์เขียนเนี่ยคุณศึกษาอะไรไม่ได้เลยครับแล้วคุณอย่าบอกนะว่าตำราประวัติศาสตร์ในสายสกุลกรมพระยาดำรงหรือสาย Royalist หรือสายชาตินิยมเนี่ยคุณอย่าบอกนะว่าพวกนี้เขาไม่ได้วิจารณ์พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตเลยก็ผมเรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยตำราสไตล์สกุลพระยาดำรงสกุลชาตินิยมของประเทศไทยเนี่ยทุกคนเวลาพูดถึงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ยโบยให้ใครครับ โบยให้ใครเป็นคนผิดนะ พระเจ้าเอกทัศนะ ถูกไหมฮะผมจำได้เลยตอนเรียนเนี่ยตำหนิพระเจ้าเอกทัศเต็มเลย พระเจ้าเอกทัศอ่อนแอพระเจ้าเอกทัศอะไรนะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นเต็มไปหมดเลยเราไปดูเลยฮะ เอาอย่างนี้ พูดถึงพระเจ้าเอกทัศผิดไหมครับผิดไหมวิพากษ์วิจารณ์พระเจ้าเอกทัศเนี่ยว่าด้วยฝีไม้ลายมือด้วยพระราโชบายของพระองค์เนี่ยทำให้ประเทศไทยเสียกรุงเนี่ยผิดไหมครับต้องไปยึดหนังสือไหมเนี่ยที่ผมได้เรียนตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่รู้สมัยนี้ยังได้เรียนอยู่ไหมคงไม่ต่างกันมากนะต้องไปยึดทิ้งหมดไหมต้องห้ามเผยแพร่เลยไหม ผิด112หมดนะเนี่ยแบบเนี้ยเอานี่อีกอันหนึ่งก็ได้เนี่ยหนังสุริโยไทยเนี่ย ผมก็เป็นแฟนหนังท่านมุ้ยก็ไปดูหนังสุริโยไทยตั้งกี่ภาคต่อกี่ภาคก็ไปดูหมดมีฉากหนึ่งจำได้ไหมครับท้าวศรีสุดาจันทร์ แสดงโดยคุณใหม่เจริญปุระ ขุนวรวงศาธิราชแสดงโดยจอห์นนี่แอนโฟเน่ จำได้ไหมครับตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์นั้นคืออะไรครับท้าวศรีสุดาจันทร์ก็ เอาขุนวรวงศาธิราชซึ่งเป็นชู้ของตัวเองเนี่ย สนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์เพราะว่ารัชทายาทเนี่ยอายุยังน้อยอยู่ ก็จัดการขุนวรวงศาธิราชเชิญขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอา ลูกของกษัตริย์องค์กรเนี่ยไปประหารชีวิตซะ แล้วก็ตั้งขุนวรวงศาธิราชขึ้นเป็นกษัตริย์ เสร็จแล้วขุนน้ำขุนนางเจ้านายในวังก็ต้องการโค่นขุนวรวงศาธิราชลงก็อะไรครับจัดการล่อขุนวงศาธิราชออกมาแล้วก็ฆ่าซะแล้วก็ไปเชิญพระเตียนราชาออกมาเป็นพระมหากษัตริย์องค์ถัดไปแทน ตำราประวัติศาสตร์เราเรียนกันยังเถียงกันเลยครับว่ากษัตริย์ในอยุธยามี33พระองค์หรือ34พระองค์ ถ้า34พระองค์ก็รวมขุนวรวงศาธิราชไปด้วย อ่ะผมถามเนี่ย แล้วตกลง พูดถึงท้าวศรีสุดาจันทร์ขุนบรมสาธิราชเนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์ไหม แล้วหนังสุริโยไทยหนังประวัติศาสตร์แม้จะเป็นประวัติศาสตร์ราชาชาตินิยมก็ตามที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าพระมหากษัตริย์องค์นั้นองค์นี้อ่อนแอทำให้บ้านเมืองแตกแยกพวกนี้ พูดได้ไหมล่ะ เกิดมีคนตั้งคำถามว่าศิลาจารึกเนี่ยเป็นยังไง ตั้งได้ไหม ไม่ได้นะเดี๋ยวหมิ่นพ่อขุนรามนะหรือเอาแค่บันทึกนะครับลองไปดูสิครับบันทึกของพวกเจ้าด้วยกันเองที่วิจารณ์ในหลวงรัชกาลที่6อ่ะตั้งกี่เล่มต่อกี่เล่มนะอันนี้เอาเผยแพร่ได้ไหมฮะหมิ่นรัชกาลที่6ไหม หรือบางคนบอกเอ้ย ไม่เห็นด้วยกับแนวทางการรวมศูนย์เข้าสู่ส่วนกลางของในสมัยในหลวงรัชกาลที่5อันนี้พูดได้ไหมหรือย้อนไปเลยครับตั้งคำถามว่า พระเจ้าตากสวรรคตได้ไงเนี่ยพูดได้ไหมฮะ มันเกิดปัญหาว่าขอบเขตจุดสิ้นสุด ขององค์ประกอบความผิด112เนี่ยคำว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยจุดสิ้นสุดขอบเขตมันอยู่ตรงไหนคุณจะถอยไปถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนครับ ถ้าตีความแบบนี้ไม่ต้องเรียนแล้วฮะประวัติศาสตร์ประเทศไทยและประวัติศาสตร์ไทยก็เอาพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางอยู่แล้วคุณสอนหนังสือคุณก็ไล่เรียงมาตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ไล่มาจนถึงเปลี่ยน มาเป็นกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงธนโกสินทร์ก็ไล่เรียงกันมาทุกพระองค์ แล้วอย่างนี้จะสอนหนังสือกันไงจะพูดกันยังไงเรื่องประวัติศาสตร์ไทยหรือไม่ต้องพูดเลย